ที่สุดนะคะ คือตรงนี้เลยสวยมากนะคะ เพราะว่าข้างหลังอ่ะมันเด่นมากเลยก็เหมือนที่เป็นรถไฟนะคะ แล้วก็จะมี คาสิโนนะคะ อยู่ข้างหลังเราข้างๆนะ เราจะไม่ถ่ายรูปเยอะนะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านขาย พวกลอลลี่นะคะ ของหวานนะ โอเค แต่โซนเนี้ยชอบมากนะคะ มานั่งดื่มกาแฟตอนเช้านะคะ แล้วก็ <laughs> เล่นคาสิโนนิดหน่อยแบบหยอดเหรียญนะนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ อยากให้ทุกคนได้เที่ยวนะคะ เซฟเงินแล้วก็มาเที่ยวนะคะ ไม่ต้องเที่ยวในที่หรูๆหรือแพงนะคะ แต่เที่ยวในที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วเรามีความสุขจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่แพงมากแล้วก็คุ้มกับที่เราไปเนาะ ที่ไหนที่เที่ยวให้ทำให้เรามีความสุขแล้วเราอยากไปนะ หรือว่าไปกับครอบครัวแล้วเรามีความสุขมันเป็นความทรงจำที่ดีที่เราเก็บไว้เนาะ ก็จะเหมือนรูปภาพข้างหลังนี้นะคะว่าเราไปเที่ยวเขาจะถ่ายรูปแบบนี้ดูมีความสุขแฮปปี้มาก เพราะฉะนั้นชีวิตคนเรามันสั้นนักนะคะ อะไรที่เป็นความสุขนะคะ เป็นความทรงจำที่ดีของเราเก็บไว้เถอะค่ะทำให้เรามีความสุขแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีในชีวิต ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตของเรานะคะ ในแบบที่เราเป็นนะ ไม่ต้องหรูไม่ต้องเลิศแต่เรามีความสุข แล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอให้ทุกคนสุขกายสบายใจนะคะ รักษาสุขภาพและมีสุขภาพที่ดีทุกคน บ๊ายบายนะคะ